สวัสดีค่ะ พวกเรา ASAP Project ที่ปรึกษาในการคัดเลือกซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมที่สุด และนี่คือ Software Review by ASAP Project
วันนี้ ASAP Project จะพาทุกคนมารู้จักกับแอปพลิเคชันจัดการเรื่อง Training นะคะ กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Trainual นะคะใครกำลังมองหาแพลตฟอร์มที่จะทำ onboarding ให้กับพนักงานใหม่ของบริษัทแบบออนไลน์ เอาระบบการทำงาน SOP นโยบาย และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ต้องสื่อสารให้กับทุกคนในองค์กรรับทราบนะคะ แล้วก็ต้องการ make sure ว่าทุกคนได้เข้าไปดูแล้วนะ ได้อ่านแล้วนะ ตรวจสอบได้ก็ต้องมาดูแอปตัวนี้กันเลยนะคะ ได้รับรีวิวกันอย่างมากมายเลยนะคะ จาก G2 Crowd แล้วก็ Capterra ด้วยว่าเป็นซอฟต์แวร์ training ที่ดีที่สุดในปี 2020 นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า Trainual ทำอะไรกันได้บ้าง อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะ Trainual เป็นซอฟต์แวร์ที่จะช่วยเราสร้างระบบการอบรมนะคะ ที่มีขั้นตอนแล้วก็ใส่คอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ต้องจำกัดอยู่กับตัว PowerPoint แบบเดิมๆนะคะอีกต่อไป เราสามารถเริ่มสร้างคอร์สของเราเองจากเทมเพลตที่เขามีไว้ให้อยู่แล้ว หรือสร้างเองตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะคะ หากจะเริ่มจากการที่มีเทมเพลตอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเลือกนะคะหัวข้อที่เราคิดว่าเอามาใช้ได้นะ เช่น การทำ onboarding playbook นะคะ หรือ introduction ต่างๆสำหรับเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันที่เราใช้ในองค์กร แล้วก็ค่อยๆ ปรับเนื้อหาคอนเทนต์ของตัวเองเข้าไป จะเห็นว่าในแต่ละคอร์สนั้นนะคะ เราสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ 3 ระดับ 1 ก็คือตัวชื่อคอร์ส 2 ก็คือชื่อของหัวข้อใหญ่หรือ chapter หนึ่งเหมือนบทที่ 1 บทที่2อะนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือหัวข้อย่อย ซึ่งภายในแต่ละหัวข้อย่อยเราก็ใส่คอนเทนต์เข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นตารางวิดีโอลิงก์นะคะ หรือว่าจะเป็น rich text นะคะ ก็คือใส่แบบไฟล์ GIF ไฟล์ทำให้มันเป็นตัวหนาตัวเอียงทำให้สวยงามนะคะทำให้คนที่เข้ามาดูคอนเทนต์เรานะคะ เข้าถึงง่ายขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น จะเห็นว่าหัวข้อย่อยเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น topic หรือ test นะคะ เราอาจจะทำหัวข้อสุดท้ายในแต่ละ chapter ให้เป็นบททดสอบสั้นๆ เพื่อเช็คความเข้าใจของผู้เรียนแล้วก็วัดคะแนนได้คำถามเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ multiple choice ซึ่งเราระบุข้อที่ถูกต้องไว้ได้ หรือแบบข้อเขียน open answer ซึ่งเราระบุจำนวนตัวอักษรสูงสุดเอาไว้ได้ เป็นการบังคับว่าต้องใส่คำตอบแบบสั้นหรือยาว แล้วก็สุดท้ายก็ตั้งเปอร์เซ็นต์นะคะที่ถือว่าผ่านแบบทดสอบนี้ พอเราใส่คอนเทนต์เสร็จทั้งหมดก็กด finish นะคะ เปลี่ยน status เป็น finish ก็จะเห็นว่าจริงๆ ในแต่ละหัวข้อเรามีสถานะ 3 อัน ก็คือเป็น draft pending review แล้วก็ finished course ก็จะมีสถานะเป็น unpublished หรือ publish นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเปิดคอร์สหรือยังนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็แค่ add users นะคะที่หรือพนักงานหรือทีมงานที่เราต้องการให้เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะง่ายๆเลยก็คือกด add user ตรงนี้นะคะ แต่ละคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนทางอีเมล ให้เข้ามา sign in ด้วยตัวเองที่แพลตฟอร์มของ Trainual นะคะ เมื่อเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องสร้าง password ของตัวเอง ก่อนที่จะถึงหน้า dashboard นะซึ่งเราจะเห็น เฉพาะคอร์สที่เราได้รับการ assign หรือมอบหมายให้เข้าไปเรียนเท่านั้นนะคะ user ก็จะแล้วแต่ว่าอยู่ในระดับไหน ถ้าเป็นแค่ผู้เข้าเรียนธรรมดาก็จะเห็นเฉพาะคอร์สที่มีการ register ไว้ให้ เมื่อกดเข้าไปในแต่ละคอร์สก็จะถูกพาไปที่หัวข้อนะคะ เห็นทั้ง topic นะคะ แล้วก็เห็นทั้งหัวข้อข้างในด้วย เมื่อเราอ่านหรือว่าเราโอเคเราอ่านทุกอย่างครบนะ เราเข้าใจทุกอย่างแล้วก็กด mark complete ไปทีละอันทีละอันนะคะ ซึ่งเส้นเปอร์เซ็นต์ progress ของเราเนี่ยก็จะขยับไปเรื่อยๆด้วย พร้อมกับการกด mark completed ตรงนี้ มาถึงบททดสอบกันบ้างนะคะ กด start now นะคะ เพื่อเริ่มแล้วก็เริ่มทำแบบทดสอบกัน ถ้าไม่ผ่านระบบก็จะแสดงให้เราเห็นนะว่านี่คุณ fail นะ เราสามารถที่จะ retake test ตัวนั้นได้จนกว่าเราจะผ่าน ในส่วนของรายงานนะคะ เลือกคอร์สที่ต้องการจะวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าฉันอยากจะดูข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สเรื่องไหน แล้วก็เราก็เลือกดูตาม user ตามทีม หรือว่าจะตามหัวข้อก็ได้ มองได้ 2 มุมมองนะคะ ถ้าดูตามทีมงานนะคะ ตาม user ก็จะเห็นว่าใครบ้างที่เข้าคอร์สที่เราเลือกไปนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละหัวข้อย่อย จนกระทั่งในส่วนของ test ด้วยนะคะ เห็นว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านทำสอบไปแล้วกี่ครั้งนะคะ ถ้าดูตามหัวข้อตาม topic นะก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์ complete เฉลี่ยนะคะ และจำนวนผู้ใช้งานที่ complete ไปแล้ว ส่วนสุดท้ายนะคะ ในแพลตฟอร์มของ Trainual ที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนของ Forum นะทำหน้าที่เป็นเหมือนกระทู้ให้มีการถามตอบกันแบบสาธารณะ เวลาที่มีคำตอบปุ๊บนะคะ ผู้ถามก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางอีเมลว่ามีคนมาตอบแล้วนะ รีวิวกันมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องมาดูราคากันหน่อยใช่ไหมคะ Trainual เนี่ยมี 2 แพ็กเกจนะคะ เข้าใจง่ายๆเลย ได้แก่ Pro นะคะ อยู่ที่ 99 เหรียญต่อเดือนนะคะ หรือประมาณ 3,000 บาทนะสำหรับผู้ใช้งาน 25 คนแรก และอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือ Premium นะคะที่ 149 ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ 4,700 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ใช้งาน 25 คนแรกเช่นกัน นี่ก็คือราคารายเดือน ในกรณีที่เราจ่ายทีเดียวรายปีนะคะ ซึ่งแบบนี้เราก็จะได้ประมาณใช้ฟรี 2 เดือนด้วยนะ ถ้าใครอยากจะลองใช้นะคะ ก็สามารถกด free trial ตรงนี้ได้เลย ลองใช้ฟรีก่อน 7 วันนะ ก็คือเราสามารถที่จะกดลิงก์ในแคปชั่นของเราได้นะ เราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยค่ะ ไปทดลองใช้กันนะคะ แล้วมาแชร์กับเราว่า happy กับ trainual กันไหม